จ้าพี่น้องตาก ตากเนื้อได้จ้าตากเนื้อพี่น้อง ตากเนื้อมื้อนี้สิตากเนื้อแดดบ่ใครออกปานใด <laughs> มื้อใดสิตากเนื้อแดดบ่ใครออกให้พี่น้องก็เริ่มสิออกแล้วล่ะเริ่มแดดสิออกแล้ว แล้วมาตากเนื้อกินกับข้าวเหนียว อืมข้าวเหนียวมาให้ฮ้อนๆเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยดูซื้อมาจากตลาดพี่น้อง อืม ซื้อมาจากตลาด อืมตากไว้ถ้ากินเนาะพี่น้องเนาะอืมเนื้อเศษ เนี่ยพี่น้องเนื้อเศษเนื้อเศษเศษเนื้อ อืม เศษเนื้อ ตากใส่กระด้งอืม อืม เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเฮาจั่งค่อยอั่นรู้จักรสชาติของเฮาเนาะพี่น้องเนาะซื้อเพิ่นก็ รสชาติก็บ่ถูกปากถูกหยังเฮาปานใดดอกเฮาเฮ็ดเอง อืมเศษเนื้อคั้นใส่กระเทียมใส่ผงนัวจักหน่อย อืมใส่กระเทียมเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้หลายเติบอยู่เด้เนี่ยซื้อมาร้อยหนึ่งพี่น้องอืมเนี่ยมันดูกินข้าวกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ อืม ร้อยหนึ่งก็ได้หลายหลายอืมได้หลายเติบอยู่เศษเนื้อ เศษเนื้อ อืมเศษเนื้อเฮาเฮ็ดเอาเองเนาะพี่น้องเนาะมึงดูงามงามพี่น้อง เศษเนื้อเศษเนื้อ อืม ทอดกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ อืมข้าวเหนียวใหม่ร้อนๆนะคะ อืมเศษเนื้อ ทอดกินกับข้าวเหนียวใหม่ร้อนๆอืมเศษเนื้อพี่น้อง เฮ้ยได้หลายเติบอีหลีนะอืมสิบ่พอกระด้งก็ได้อืมนี่ พี่น้องมึงดูอืมเอาให้มันพออืม แยกกันไปเนาะอืมเนี่ย ใส่กันไป อืมให้มันพอ เอาพี่น้องเนาะอืมเอาพออยู่ดอก อืม อืม อันแดดกำลังสิออกมื้อนี้เป็นครึมๆคือแดดบ่ออกนี่ล่ะ พอดีไป ตลาดก็ได้ไปได้เศษเนื้อมา <laughs> มื้อใดบ่แดดนั่นใส่เศษเนื้อมาดีดีดอกมื้อใดแดดบ่อั่น มีเศษเนื้อพี่น้องอืม เศษเนื้อร้อนๆกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะจ้ะเนาะอืมเป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้องเอ้ย อืมตากก่อนอืม ได้พอดีได้พอพอดีแหย่กันอยู่จั่งซี้ล่ะอืมแหย่กันเนาะพี่น้องเนาะแหย่เอาคันบ่แหย่เอามันก็สิบ่พอ อืม อืมใส่กระเทียมพี่น้องอืม ใส่กระเทียมอืมกระเทียมอืม ใส่กระเทียมหอมๆอร่อยอร่อย พี่น้องเอ้ย งามงามพี่น้องมึงดู เศษเนื้อมึงดูงามบ่พี่น้องอืม แม่เปลี่ยนเฮ็ดเศษเนื้อไว้ถ้าทอดกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า มาเด้อผู้ใดอยาก <laughs> หอมหอมใส่เกลือใส่อั่นใส่เกลือธรรมชาติบ้านเฮาล่ะตำตำกระเทียมใส่จักหน่อยเศษเนื้อเด้อจ้าเด้อ เศษเนื้อหอมหอมตากใส่เนาะจังสิบ่มีมดเนาะ อืมตากใส่จังสิบ่มีมดพี่น้องมดหลายหลายมดแดงหน่อยว่าถือกิน ถือกินมันก็มาพี่น้อง อมาพี่น้องมา แม่เตรียมสิพาไปตากอืมมื้อนี้แดดแดดก็บ่ใครออกปานใดตากแล้วเฮายังทอดทอดกับข้าวเหนียวร้อนๆนะจ้ะเนาะมาเด้อจ้าพี่น้องป้องปายเอ้ย อืมขอบคุณเด้อขอบคุณที่ติดตามอืมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นี่เอา